เราเริ่มออกเดินทางจากบุรีรัมย์เข้าสู่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
นะคะเรา มาถึงที่พระธาตุนาดูน เป็นพระธาตุที่เก่าแก่ของ มหาสารคาม ผู้ร่วมทริปทั้งหลาย ถึงแล้วนะคะกับพระธาตุนาดูน ไปเยี่ยมชมกันเลย
การจะตีฆ้องเนี่ยก็ต้องอธิษฐานประมาณว่า ขอให้ ชื่อเสียงของเราไม่ว่าจะทำสิ่งใดค้าขายเล่าเรียนทำงานอะไรก็ตามเนี่ยให้มันดังกังวานดังแผ่ไปไกลเหมือนเสียงฆ้อง
หลังจากเราไหว้พระจากมหาสารคามแล้ว เราก็ยิงตรงไปที่บึงกาฬกันเลยค่ะ
ตอนนี้ต่อไปเรากำลังจะไปที่ภูทอกน้อยนะคะ จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเป็นวัด ที่อยู่บนภูเขา เราต้องเดินปีนไต่ขึ้นไปเพื่อจะไปกราบสักการะ
ก่อนการขึ้นภูทอกนะคะ เราต้องอ่านข้อควรปฏิบัติกันก่อนนะคะ
ร่วมทริปของเรา เป็นแก๊งเดิมค่ะ พี่แนน คุณแม่ค่ะ ก่อนขึ้นนะหน้าตายัง
ทางขึ้นวัดภูทอกแห่งนี้มีทั้งหมด 7 ชั้นค่ะ ชั้นที่ 6 ถึงชั้นที่ 7 จะเป็นชั้นที่ค่อนข้างที่จะชันค่ะ
ตอนนี้เป็นชั้น 5 แล้วนะคะ
สุดยอด
ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกัน
Unseen Thailand
ภูทอกนะคะ
ต้องไปไกล
ผู้ร่วมทริปของเราหายไปหนึ่งคนแล้ว เพราะว่า
มันที่เดียวเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ แต่มาถามว่าบรรยากาศดีไหมก็ดีมาก
5 ดาวเหมือนเดิม
ก็อยากจะให้ดูทางต่อไป
ให้ดูลองดูลอดแผ่นไม้ลงไป นี่คือหน้าผา
นี่เป็นดิส แบบนี้แหละ <laughs> เป็นชั้น5แล้วค่ะ ก็ สงบงดงามเหมือนเดิม
การที่จะมาวัดภูทอกแห่งนี้นะคะ เราต้องให้คนที่ไม่กลัวความสูงมาค่ะ ไม่เหมาะกับคนที่กลัวความสูงเลยแม้แต่น้อยค่ะ แต่ว่าพอขึ้นไปแล้วก็ได้รับชมวิวธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นั่นด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครใจแข็งพอก็ควรมาอย่างยิ่งค่ะ